นี่คืออุปกรณ์ที่สร้างมาช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นนะครับ และได้คุณภาพการนอนที่ดีขึ้นกับ Soundcore Sleep A20 นะครับ หูฟังอุดหูที่ออกแบบมาสำหรับการนอนโดยเฉพาะ ก็จะช่วยลดเสียงรบกวนนะครับ ด้วยจุกหูฟังแบบ 2 ชั้น ที่จะคอยบล็อกเสียงภายนอกนะครับ ได้ถึง 3 เท่าเลย แต่ต้องใส่อย่างถูกวิธีนะ ขั้นแรกเนี่ยใส่เข้าไปในหู และหมุนหูฟังเข้าไปนะครับ ก็จะได้การซีลเสียงที่ถูกต้อง ตัวยางออกแบบมันนุ่มนะครับ ใส่สบาย มี Air Wing นะครับ ให้หูฟังติดแน่นนะ ใครที่ชอบนอนตะแคงข้างนะ ถูกใจแน่นอน มาพร้อมแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีให้เลือกเสียงธรรมชาติในขณะตอนเรานอน และที่ชอบเลยนะครับ มี AI Brainwave นะ ที่จะปล่อยคลื่นเสียงระดับเดซิเบลที่ถูกต้องสำหรับการนอนหลับนะครับ ช่วยให้สมองเนี่ยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ โหมดนี้คือผมชอบมากๆนะครับ และยังให้เสียงแบบ Spatial Audio ตัวหูฟังมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ MEMS นะครับ ช่วยติดตามท่าทางการนอนหลับแบบละเอียด พร้อมฟังก์ชันการแตะที่ตัวหูฟังนะครับ ซ้ายขวา แบบเต็มนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 14 ชั่วโมง และชาร์จกับเคสนะครับ ได้สูงสุดถึง 80 ชั่วโมงเลย ในกล่องยังมี ear tip ให้เลือกอีก 4 ไซส์นะครับ และ Ear Wing อีก 3 คู่ เป็นหูฟังที่ช่วยในการนอนและเสียงดีนะครับ ใส่สบาย ใช้นอนหรือใช้งานระหว่างวันก็ได้นะ คนที่นอนหลับยาก มีเสียงรบกวนเวลานอนนะครับ แนะนำเลย ราคา 3,990 บาทนะครับ พร้อมประกันสินค้า 1 ปี ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหน ฝากกดติดตามช่อง AC Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า